หมาน้อยไม่ใช่หมาใหญ่ หมาน้อยไม่ใช่หมา แต่ว่าหมาน้อยคือ พืชชนิดหนึ่ง ที่ คนอีสานกินมายาวนานมาก ถือว่าเป็นอาหารโบราณที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งของอีสาน หมาน้อยมีลักษณะเป็นเถา เลื้อยขึ้นตาม กิ่งไม้ต่างๆ ใบมันจะเป็นรูปหัวใจหรือรูปใบโพธิ์ แล้วก็มีขน เล็กๆเต็มไปหมดเลย อันนี้คือลักษณะของหมาน้อย สมัยก่อนคนอีสานจะนิยมกินหมาน้อย ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหา หรือเป็นต้นไป คือช่วงเนี้ย ฝน เพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ ก็จะแตกยอดมีใบสวย คนก็จะเริ่มกินแล้วก็มีความเชื่อกันว่าหมาน้อย ช่วย แก้ไข้ ช่วยป้องกันไข้เปลี่ยนฤดู แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะ ช่วย เป็นยาอายุวัฒนะหมาน้อยนี่มีคุณค่าทางยาค่อนข้างจะหลากหลายมาก ฉะนั้น จึงเป็นพืชที่กิน เป็นทั้งยาและอาหาร มายาวนานมากทีเดียว แต่ปัจจุบันนี้คนก็กินน้อยลงเพราะว่าคนไม่รู้จักว่าจะกินยังไง
การปลูกหมาน้อยมี2วิธี วิธีแรกก็คือการเอาเม็ดไปปลูก แต่ว่าหมาน้อยบางต้นก็ไม่เป็นเม็ดง่ายๆ ก็หายากนิดหนึ่ง แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือการตัดเอาเถามัน ตัดประมาณสักคืบหนึ่ง แล้วก็เอาไปชำในถุงดำ สักพักมันก็แตกยอดขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปปลูกต่อได้ หมาน้อยปลูกง่ายหลังจากที่มันโตแล้ว
เมื่อได้หมาน้อยมาเราก็มาผสมกับย่านาง ใบย่านางเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ เราใช้กินกับหมาน้อยเหมือนกันก็คือเอามาขยำ มาขยี้เพื่อเอาน้ำเขียวๆของมันออกมา ทีเนี้ยน้ำตัวเนี้ย คือน้ำที่เราจะเอามาทำเป็นอาหารกิน วิธีขยำหมาน้อยกับย่านางก็คือ ขยำให้มัน ช้ำๆนิดนึงแล้วก็ขยำนิดหน่อยแล้วก็กำ ขยำนิดหน่อยแล้วก็กำ การกำเนี่ยจะช่วยบีบให้ สีเขียวๆหรือคลอโรฟิลอะไรต่างๆเนี่ยออกมาง่ายขึ้น ทำให้น้ำเราเนี่ย ได้น้ำที่เข้มข้นมาก รสชาติก็จะดีมากขึ้นด้วย ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือข่าอ่อน ข่าอ่อนยิ่งอ่อนมากยิ่งอร่อย หัวหอม หอมแดง ทั่วๆไปใช้ได้ดีมาก แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็มี มะเขือพวง และมะแว้ง หรือมะเขือขื่นก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งหมดก็ได้ นอกนั้น ก็ มะเขือที่ขมๆทั้งหลายเนี่ยถือว่าดีใช้ได้ดีมากจะทำให้รสชาติ อร่อยขึ้น คน ที่ชอบขมก็จะกินพวกนี้มันจะไม่ขมมากเวลาเอาใส่รวมกัน ตะไคร้ก็ซอยให้บางที่สุดอันนี้คือข่าอ่อนที่ซอยแล้ว ถั่วก็ซอย ทุกอย่างเราจะซอย ให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้ยิ่งบางยิ่งอร่อย ความอร่อยอยู่ที่การซอย ถ้าซอยบางๆเวลาผสมเข้ากันแล้วเคี้ยวไปด้วยกันเนี่ย รสชาติมันจะ ดีมากก็คือมันจะเข้ากันมากเลยอร่อยมากๆ สิ่งที่จะเพิ่มรสชาติอย่างหนึ่งก็คือเห็ดฟาง อันนี้สำหรับสูตรที่เป็นมังสวิรัติ ตำเห็ดฟางให้ละเอียด ปกติแต่ก่อนก็จะเป็นน้ำพริกปลาเราก็จะตำปลาให้ละเอียดแทนเห็ดฟางแต่อันนี้จะเป็นมังสวิรัติซึ่งสมัยก่อนไม่มีมังสวิรัติเราก็เลยกินปลาเป็นหลัก แต่ตอนนี้เราก็จะใช้ ซอสถั่วเหลืองหรือเต้าเจี้ยวเอามาต้ม กับเห็ดฟางใส่ด้วยกัน พอซอสเริ่มเดือดปุ๊บเราก็ใส่เห็ดฟางลงไป อันนี้ ก็จะต้มแค่พอเดือด พอมันเดือดปุ๊บ เราก็สามารถใช้ได้มันจะออกรสชาติ เค็มๆนิดหนึ่ง อันเนี้ย ใช้แทนน้ำพริกปลาที่เคยใช้ในอดีต ก็จะง่ายขึ้น ส่วนหมาน้อยกับย่านางที่ ขยำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะกรองเอาแต่น้ำ เราไม่เอา ไฟเบอร์หรือกากของมัน เพราะว่าส่วนนั้นอาจจะแข็งไปนิดหนึ่ง เราเอาแต่น้ำแค่นี้ก็พอละ พอกรองเสร็จแล้วเนี่ยกากเราก็ทิ้งไปเราก็จะได้น้ำ คลอโรฟิลที่ เขียวข้น น่ากินอันนี้เป็น ถือว่าเป็นน้ำสมุนไพรที่ได้มาแล้ว นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมเรียบร้อย ทีเนี้ยอันแรกก็คือน้ำหมาน้อยที่กรองแล้วเรียบร้อย อันที่สองก็คือ น้ำเห็ด อันนี้เห็ดแทนปลาป่น จากนั้นก็จะเป็นพวกหอมข่าตะไคร้เขือพวง แล้วก็ ถั่วฝักยาวที่ซอยละเอียดแล้วเรียบร้อย อันนี้คือส่วนผสมหลักๆทีเนี้ยเวลาผสมเนี่ยถ้าผสมเสร็จต้องกินทันที ถ้าทิ้งไว้นานมันจะแข็งเป็นวุ้นครับ ฉะนั้นเวลาจะกินค่อยผสม ผสมอันแรกก็คือเอา ปลาป่นหรือน้ำพริกปลาใส่ลงไปแต่ว่าอันนี้เราใช้ น้ำพริกเห็ด หรือป่นเห็ด ใส่ลงไปจากนั้นก็เอา พวกที่ซอยทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไปได้เลย พวก หอม ข่า ตะไคร้ ถั่วฝักยาว พวกเนี้ยใส่ลงไปเลย แม้แต่มะเขือพวงอะไรก็ใส่ลงไป แค่นี้เอง มันง่ายมาก เป็นอาหาร ที่ง่ายและเร็ว และเป็นอาหารที่สดมากๆ ทุกอย่างสด ยกเว้นแต่ ซอสกับเห็ดเท่านั้นที่ผ่านความร้อน การ ทำหมาน้อยเนี่ย ถือว่าเป็น เทคนิคการทำอาหารที่ น่าสนใจมาก เพราะมันง่ายและอร่อยจริงๆ ในระหว่างนี้ก็จะปรุงรสตามต้องการว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถ้า ต้องการเค็มก็เพิ่มได้ นะแล้วแต่ต้องการ แต่ปกติแล้วเราจะไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไรเผ็ด อันนี้คือ อาหารที่เป็นรสเย็น เมื่อผสมเสร็จแล้วต้องรีบกินทันที เพราะว่าทิ้งไว้นานมันจะเป็นวุ้น จะแข็งตัวขึ้นเหมือนวุ้นทั่วๆไป เนี่ย รสชาติมันจะเย็นๆ มันเหมาะมากสำหรับกินใน ฤดูปลายฤดูฝน ซึ่ง มันเป็นรสชาติที่ทำให้รู้สึก เย็นแล้วก็ผ่อนคลายมาก อันนี้เป็นอาหารที่ มีคนกินน้อยลงน้อยลงทุกที เพราะคนหันไปกินหมู กินไก่ กินเนื้อที่เต็มไปด้วยฮอร์โมนมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง หมาน้อยเป็นทั้งอาหารที่อร่อยและเป็นยาที่ดีในคำเดียวกัน ไม่ต้องกลัวบาป ต้องรีบปลูกหมาน้อยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป